แฟนๆ สุดสงสารกัปตัน เมื่อต้องมาเจอสองแสบสายฟ้าพายุ อีกหนึ่งคู่แฝดซุปตาที่มีแฟนคลับหลงรักตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลกสำหรับน้องสายฟ้าน้องพายุ ตอนนี้กำลังโตเป็นหนุ่มวัย3 ขวบ น่ารักขึ้นไปทุกวัน ไปไหนก็มีแต่พี่ๆแฟนคลับเอ็นดู เรียกได้ว่าพักหลังมานี้ความฮอตของเด็กๆนั้นจะมาแรงแซงทางโค้งคุณแม่ชมพู่อารยา ไปแบบฉลุยแล้วล่ะค่ะล่าสุดน้าพลอยชวพร เพื่อนสาวคนสนิทของหมามิชม ได้เปิดภาพแฟนหนุ่มรุ่นน้อง อย่างกัปตันชลธรมาเจอกับหลานๆ งานนี้พี่สายพี่พา แฮปปี้ลันลาสุดๆ เมื่อได้เจอกับพี่กัปตัน เหมือนได้เพื่อนเล่นเพิ่มอีกคน จนตอนนี้ทั้ง3หนุ่มสนิทสนมกันสุดๆ จะเห็นได้จากภาพล่าสุดที่ถูกแชร์ออกมา ที่น้องแฝดนั้นกำลังแท็กทีมรุมกอดพี่ชาย ชนิดที่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าติดกันหนักมากอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ